เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกท่านไปดูนะครับ ว่ากบที่จ่าพงได้มา ตอนนั้นที่ใส่ถุงปุ๋ยมาเนาะ ว่าเรามาปล่อยเลี้ยงมันจะโตหรือยังนะครับ กบนะครับ ซื้อมา 200 ตัวนะครับ ได้ทั้งลูกฮวกมาด้วยนะครับ ก็ฮวกเขาก็ขายโลหลายบาทนะครับ 300 นะครับ อันนี้เราจะพามาดูลูกกบที่เราปล่อยเลี้ยงนะครับผม โอ้โห เนี่ยก็เริ่มจะโตนะครับ ก็กินหัวอาหารปลาดุกนะครับผม ให้อาหารปลาดุก ไม่ได้ให้อาหารกบนะ ให้อาหารปลาดุก 200 ตัวก็เหลือประมาณ 198 ตัว เพราะเขาตุยไปสองนะครับ ช่วงขนส่งนะครับ ช่วงขนส่งแล้วก็บางทีก็ลืมถ่ายน้ำนะครับ ก็ทำให้เกิดน้ำเน่าเหม็นเนาะ ตอนนี้ผักบุ้งที่เอามาให้เขาก็กินเกือบหมดแล้ว เหลือแต่ลำต้นนะครับ กบน้อยนะครับ เลี้ยงไว้ก็พอได้กินนะครับ แต่ส่วนมากวัยรุ่นจะมาซื้อ มาขอซื้อไปทกปลา ไอ้ปลาโดนะครับ ไปทกปลาโดในห้วยนะครับ เด็กๆก็จะมาขอซื้อตัวละ 20 บาทนะครับ ตัวละ 20 นะ ตัวใหญ่นะ นี่รุ่นนี้นะ เขาบอกว่าตัวหนึ่งตกได้หลายครั้ง เพราะว่าปลากินแล้วก็ยังตกได้อีกนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้ไม่ปล่อยแล้วนะครับ ก็เหลือไว้อยู่แค่นี้แหละนะครับ เหลือไว้ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดแปดตัวอยู่นี่แหละครับ กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตัวสวยๆงามๆเนาะ ก็เลี้ยงไว้ธรรมชาติวิถีชีวิตบ้านเรานะครับ เลี้ยงนอนปลูกนี่นะครับผม สำหรับเผือก เผือกสวนครัวนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เมื่อคืนก็มีฝนปรอยๆ นึกว่าจะตกลงมาแรง แต่ไม่ตกนะครับ ไม่ตก ก็ทำให้ข้าวที่ใส่ปุ๋ยไปก็เหลืองกระด้ำกระด่าง เขาเรียกว่าเหลืองมั่ง เขียวมั่ง เป็นจุดเป็นจุ้มอะไรกันไปนะครับ เป็นแนวนี้แหละครับ ถ้าฝนฟ้าบ่ตก อันนี้ก็คือยานางหรือย่านาง คุณย่านางนะครับ ก็จะปลูกไว้ริมๆรั้ว ริมๆมานี่ ติดกับต้นผักติ้วนะครับ ผักติ้วนี่ก็เอามาจากป่า จากป่า ตอนเอามาต้นเล็กๆเท่านิ้วก้อยนี่นะครับ ต้นเล็กๆเท่านิ้วก้อย แต่ว่าพออันนี้เขาก็โตโตโต แล้วก็ได้กินทั้งดอกทั้งใบนะครับ เวลานึกอยากกินนะ ก็เอามาซุปนะครับ ซุปผักติ้วเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆ ก็จั่งซี้ละครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่รับชมครับ